วันนี้เราจะมาทำเมนูปลาร้าทอด ปลาร้าปิ้ง ใบตองนะครับก่อนอื่นเราต้องมาล้างน้ำให้สะอาดสักหนึ่งน้ำก่อนนะครับ ค่อยมา ปรุงรสชาติ ล้างน้ำเพราะอะไรล้างน้ำเพราะว่าล้างความเค็มจากนั้นเราก็เติมด้วยพริกหอมแดง ผงชูรสลงไปนะครับ เพิ่มรสชาติความนัว ด้วยผงชูรสลงไปเติมทั้งสองข้าง ให้พอดีเท่ากันนะครับ น้ำปลาปลาร้าไม่ต้อง น้ำปลาก็ไม่ต้องครับเพราะว่าปลาของเรามีความเค็มอยู่ในตัวแล้วที่ต้องการคือใบตองที่เราจะมาห่อหมกไปด้วยกันนะครับมาเตรียมตัวห่อหมกเลยครับ ใส่พริกหอมหัวแดงลงไปพร้อมที่จะห่อ ใส่ใบผักกระแยงลงไป จากนั้นเราก็มาห่อหมก ของเรานะครับ เสียบไม้ ให้พอดีกับห่อหมก ของเรา ทั้งสองข้าง ให้เรียบร้อย เพื่อไม่ให้น้ำของปลาร้าไหลออกมาข้างนอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เตรียมตัวไปย่างไฟได้เลยครับ ย่างไฟสักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับเราค่อยคอยกลับด้าน ไปเรื่อยๆนะครับ กลับด้านไปเรื่อยๆ จนกว่าปลาของเราจะ สุกได้ที่เราค่อยมาแกะนะครับ
Wow.
จากนั้นเราก็มาตำถั่วฝักยาวนะครับเพื่อเป็นกับแก้มของ ปิ้งปลาร้าของเรานะครับ ถั่วฝักยาวตำให้ละเอียด พร้อมลงครกเลยครับ จากนั้นก็ตำถั่วฝักยาวให้ละเอียดเป็นชิ้น จะได้เคี้ยวกินง่ายๆนะครับ ตามด้วยมะขามเปียกครับ มะเขือเทศลูกเล็กๆลงไป ใส่ลงไปพอดีความ จะได้เปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ ตำทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็มาเติมด้วยน้ำปลาร้าสูตรเด็ดของเรานะครับลงไปนิดนึงตามใจชอบนะครับ ใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะครับ ผงชูรส ลงไปสัก สองสาม ช้อนชานะครับ จากนั้นเราก็มาตำคลุกเคล้าให้เข้ากันพร้อมที่จะชิมรสชาติไปด้วยกัน นะครับ พอตำเสร็จแหลกได้ที่เราค่อยมาชิมดูด้วยกันว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนครับ เราตำเสร็จปุ๊บเราก็เทลงจานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นไปหนึ่งเมนูของเรานะครับ จากนั้นเราก็มาแกะดูห่อปลาร้าของเราที่สุกแล้ว เตรียมใส่จานนะครับว่ารสชาติหน้าตาจะออกมาแบบไหนครับ เรามาแกะดูกันครับ ได้กลิ่นหอมรสชาติของใบตองกล้วย ทำให้ชวนหลงไหลที่จะอยากชิมนะครับ แกะออกมาหน้าตาสีสันเป็นแบบนี้เองครับ ว้าว เรียบร้อยแล้วครับสำหรับอาหารมื้อเย็นของเราเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ ปิ้งปลาร้า ปลานิลนะครับเนาะใส่ใบตองพร้อมกับหอมหัวแดง ผักขะแยง ใส่พร้อมกินแล้วครับ ตามด้วยตำบักถั่วพี่น้อง ตำถั่วฝักยาว กับปลาแดกนัวๆ แซ่บๆกันครับพี่น้อง จากหันก็มี หัวข่าลวกหรือว่าหัวข่าต้มพี่น้อง กินกับแจ่วกับตำบักถั่วนี่เข้ากันปานหยังพี่น้อง แซ่บๆกันครับพี่น้อง เรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับ กินข้าวแลงกันมื้อนี้ได้เมนูต้ม หัวข่ากับตำบักถั่ว กับหมกปลาแดกปลานิลแซ่บๆพี่น้องใส่ใบตองพร้อมแซ่บๆนำกันเด้อครับ